สวัสดีจ้า มื้อนี้กับช่องอิ๋งยูทูบเด้อจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆจ้า มื้อนี้มาเก็บผักคะน้าจ้า มื้อนี้วันที่ข้าวแลงนะจ้า วันที่ 27 มกราจ้า 67 จ้า ผักสวนครัวเนาะ ปลูกไว้ถ้ากินจ้า อยู่ประมาณผักคะน้าได้ 2 อาทิตย์นะจ้า อาทิตย์แด่ๆเนาะ 2 อาทิตย์แด่ๆจ้า เป็นปลูกไว้ถ้าเก็บกิน แล้วก็เฮ็ดเมนูเจ้าของกินเอง แล้วก็ไปวัดนะจ้า ข้างแปลงนั่นก็คือต้นหอมนะจ้า หอมอิสราเอลกับหอมแบ่งจ้า ปลูกไว้ถ้ากินคือกันจ้า หอมอิสราเอลก็สิขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเนาะจ้า เพิ่งเลิกงานจ้า มาฮอดบ้านก็ประมาณ 6 โมงกว่าๆเนาะจ้า มีหลายอย่างจ้า บักพริก บักเขือ ผักสลัด ผักชีไทย ผักกาดเขียวจ้า พุ้นละจ้า พุ้นเฮาก็ปลูกไว้เป็นผักสวนครัวเนาะจ้า หลายสิ่งหลายอย่างจ้า แล้วแลงแล้วเนาะจ้า กินข้าวแลงแล้วก็สิมาเตรียมผักคะน้าได้จ้า มาปอกมาลอกเนาะ กาบลำแข็งๆที่อยู่ลำต้นนะจ้า อันนี้ก็คือเฮาปลูกโดยอินทรีย์เนาะจ้า หดขี้งัว หดน้ำหมักขี้งัว แล้วก็ใส่ฝุ่นขี้งัวเด้อจ้า หดผงชูรสแหน่จ้า เพราะว่ากะว่าเฮาสิเก็บตอนใดก็ได้เนาะจ้า ปลูกไว้หลังบ้านนี่จ้า ช่วงหน้าหนาวก็จะปลูกง่ายจักหน่อยเนาะจ้า แล้วก็เอาน้ำขี้เถ้าจ้า หดแมงเนาะจ้า มันสิเป็นคะน้าเห็ดหอมจ้า นี่เอิ้นคะน้าเห็ดหอมเนาะจ้า สิมาเตรียมไว้ถ้าเฮ็ดผัดคะน้าปลาอินทรีจ้า นี่ตื่นยามมื้อเช้ามาก็สิมาจัดการผัดเรียบร้อยแล้วจ้า แซ่บๆ ไปวัด เฮ็ดเมนูไปวัดนะจ้า